สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเรื่องเล่าเรื่องหลอน วันนี้ทางช่องจะเสนอตอน ตำนานเจ้าพ่อประตูผานะครับ เจ้าพ่อประตูผาหรือว่าพญาข้อมือเหล็กนั้นตามประวัติท่านกล่าวว่าเป็นคนบ้านต้าหรือในปัจจุบันนี้ก็คือบ้านหวดอำเภองาวจังหวัดลำปาง ท่านเป็นเด็กกำพร้าครับไม่มีทั้งบิดาและมารดา ได้บวชเรียนฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านเจ้าอธิการวัดนายางที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง และในระหว่างการบวชนั้นท่านก็ได้ศึกษาวิชาการต่อสู้และร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆจนเกิดเป็นคงกระพัน และสามารถใช้แขนแทนโล่ได้ ต่อเมื่อลาสิกขาออกมาแล้วชาวบ้านจึงขนานนามให้ท่านว่าหนานข้อมือเหล็ก ต่อมาท่านได้ไปเป็นทหารของเมืองเขลางนครรับใช้ท่านเจ้าเมืองลำปางซึ่งในขณะนั้นก็คือเจ้าลิ้นการซึ่งคำว่าลิ้นการนี้ก็หมายถึงมีลิ้นเป็นสีดำนั่นเองครับ และด้วยนิสัยที่กล้าหาญและมีฝีมือในการรบอันฉกาจฉกรรจ์ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยาข้อมือเหล็ก ในการต่อมาเมืองเขลางก็ถูกกองทัพพม่าที่มีท้าวมหายศซึ่งในขณะนั้นกำลังยึดครองเมืองลำพูนอยู่ ก็เข้ามารุกราน เจ้าลิ้นก่านพร้อมกับกองทหารจำนวนหนึ่งและพระยามือเหล็กจึงหนีมาตั้งหลักอยู่ที่ดอยประตูผาและได้มอบหมายให้ขุนนาง4 คนก็คือ แสนเทพแสนหนังสือแสนบุญเรือนและก็เจเรน้อยเนี่ยคอยดูแลรักษาเมืองอยู่แต่ทว่าขุนนางทั้ง4 คนนี้ไม่กล้าต่อสู้กับทหารพม่าซึ่งกำลังจะบุกเข้าเมืองมา ฝ่ายท่านเจ้าอธิการวัดนายางจึงได้รวบรวมกองกำลังของชาวบ้านเข้าต่อสู้สกัดทัพพม่าเอาไว้ แต่ยังไงก็สู้ทหารไม่ได้ครับชาวบ้านธรรมดาเนาะต้องแตกพ่ายกระจัดกระจายกันไป หลังจากนั้นท้าวมหายศก็ส่งให้ขุนนาง3 คนก็คือหานฟ้าฟื้นหานฟ้าแมบและหานฟ้าง้ำให้เข้ามาเจรจากับฝ่ายเมืองเขลางให้ยอมแพ้เสีย แต่ในท้ายที่สุดการเจรจานั้นก็ตกลงกันไม่ได้พม่าก็เลยยกทัพบุกเข้าเมืองมาและสังหารขุนนางทั้ง3ตาย มีเพียงเจเลน้อยคนเดียวที่หนีรอดออกมาได้แล้วก็มาสมทบกับฝ่ายเจ้าลิ้นก่านที่ดอยประตูผา ทหารพม่าก็ไล่ติดตามมาจนทันกันที่ดอยประตูผานี่แหละซึ่งก็มีภูมิประเทศเป็นหน้าผาที่สูงชันและมีทางเข้าออกเพียงทางเดียวเท่านั้น พญาข้อมือเหล็กเห็นเหตุการณ์เป็นดังนั้นจึงให้จเรน้อยพาเจ้าลิ้นการไปหลบเข้าอยู่ในถ้ำ และได้นำกองกำลังทหารที่มีอยู่เพียงน้อยนิดนั้นเข้า ต่อสู้กับข้าศึกอย่างห้าวหาญโดยใช้ดาบสองมือฟาดฟันจนทหารพม่าล้มตายลงเป็นอันมากจนทหารพม่าต้องล่าถอยไม่กล้าบุกเข้ามาต่อ ในตอนนั้น พระยาข้อมือเหล็กก็เริ่มอ่อนแรงลงจนยืนแทบจะไม่ไหว สองมือที่ถือดาบอยู่ก็สั่นระริกด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่ก็ยังฝืนทนแข็งใจนั่งพิงหน้าผาคุมเชิงอยู่จวบจนกระทั่งสิ้นใจตายลงตรงนั้นเอง แต่ทางฝ่ายทหารพม่าก็ไม่กล้าบุกเข้ามาเหมือนกันเพราะนึกว่านั่นเป็นกลอุบายจึงพากันล่าถอยกลับเมืองเขลางไป และเมื่อเจ้าลิ้นก่านและเจเลน้อยออกมาจากถ้ำจึงได้พบกับร่างของพญาข้อมือเหล็กสิ้นใจพิงหน้าผาอยู่จึงได้ตั้งศาลเพียงตาและเชิญดวงวิญญาณของพระยาข้อมือเหล็ก มาสิงสถิตอยู่เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกนึกถึงความดีและความกล้าหาญของท่านไว้ให้บรรพชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงโดยตั้งชื่อศาลนี้ว่าศาลพระยาข้อมือเหล็ก แต่ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปมักจะเรียกว่าศาลเจ้าพ่อประตูผานั่นเองครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและ สวัสดีครับผม